สี่ วิธีการดูแลบำรุงรักษารถพรวนดิน tazawa rhino pro เจ็ดแปดศูนย์ คันนี้ให้อยู่กับเราไปนานๆ สวัสดีครับพบกับผมต้น วี บี นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการบำรุงรักษาเครื่องยนต์รถพรวนดิน tazawa rhino pro เจ็ดแปดศูนย์ คันนี้นะครับว่าวิธีการบำรุงรักษาเนี่ยทำยังไงดูแลยังไงที่จะอยู่กับเราไปนานๆใช้งานกับเราไปนานๆห้าปีสิบปีนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับการบำรุงรักษาขั้นแรกเริ่มต้นอันดับแรกเลยนะครับหมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยควรเปลี่ยนถ่าย ทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับ ก็ น้ำมันเครื่องเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่องเบนซินสี่จังหวะ เกรดจะเป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือจะเป็นสังเคราะห์แท้ก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับสามารถซื้อตามตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านหรือว่าร้านการเกษตรได้เลยนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการถ่ายน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยจะใช้ ในส่วนของประแจแหวนเบอร์สิบหรือประแจแหวนปากตายเบอร์สิบก็ได้อยู่ที่ยังลูกค้ามีแบบไหนนะครับนี่เลยจุดน้ำมันเครื่องนะครับจุดถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการไขถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ้อมีทริคอยู่นิดนึงนะครับที่จะบอกนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าทำการวอร์มเครื่องยนต์ให้อุ่นก่อนนะครับ ถ้าเครื่องยนต์อุ่นแล้ว ดับเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยทำไมถึงต้องวอร์มให้เครื่องยนต์อุ่นนะครับเวลาที่เครื่องยนต์อุ่นแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยจะไหลได้รวดเร็วและไหลออกแบบเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับโอเคเพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากนั้นถ่ายเสร็จปิดฝา น็อตเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันเครื่องกลับไปที่ช่องนี้นะครับนี่ช่องนี้นะครับถ่ายใส่น้ำมันเครื่องกลับไปน้ำมันเครื่องที่เราใส่ก็ใส่เพียง ศูนย์จุดหก ลิตรเท่านั้นนะครับในเครื่องยนต์ตัวนี้ โอเค น้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนที่สองเป็นน้ำมันเกียร์กันบ้างนะครับ ตัวน้ำมันเกียร์เช่นเดียวกันถ่ายทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับน้ำมันเกียร์ถ่ายตรงไหนนี่เลยมาดูกันเลยนะครับจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกล้องเข้ามาเลยครับ ในส่วนของน้ำมันเกียร์นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยจะอยู่ใต้ตัวรถนะครับอยู่ตรงแกนกลาง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ให้เราเอียงรถขึ้นนะครับ หาผู้ช่วยสักคนหนึ่งนะครับเอียงรถขึ้นนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยตัวตัวน็อตน้ำมันเกียร์นะครับจะอยู่ตรงแกนกลางนี่เลยนะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบเหมือนกันนะครับเบอร์สิบเบอร์เดียวกับที่ถ่ายน้ำมันเครื่องโอเคหลังจากนั้นพอเราหมุนเสร็จแล้วก็ให้มันไหลออกให้หมด พอหมดเสร็จก็ปิดกลับเข้าไป ก็มาใส่ตัวน้ำมันเกียร์กันนะครับมาเติมน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับจะอยู่ตรงนี้เวลาที่เราเติมน้ำมันเกียร์ นี่เลยจุดเติมน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ของเราใช้เบอร์เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าหาร้านที่ซื้อได้เลยนะครับว่า ในร้านเนี่ยมีเบอร์ไหนอยู่นะครับพอเรื่องของน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วเรามาดูเรื่องของกรองอากาศกันบ้างนะครับ กรองอากาศรุ่นนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันมีอยู่สอง สองแบบนะครับเป็นกรองเปียกชุดนี้กรองเปียกกับชุดนี้กรองแห้งอ่ะมาดูในเรื่องของกรองเปียกกันบ้างเราควรบำรุงรักษาดูแลยังไงนะครับ เริ่มต้นขันน็อต สลักข้างบนออกก่อนนะครับ พอเรียบร้อยเราให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกมาเพื่อปลดล็อกตัวกรองอ่าก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาน็อตจากด้านในตัวนี้ออก พอออกเสร็จปุ๊บสังเกตมันจะเป็นกลวยถ้วยกลวยแบบนี้ให้ดึงตัวบนขึ้นนะครับพอดึงขึ้นมาเนี่ยตัวกลวยข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวฟองน้ำสองชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นฟองน้ำแบบละเอียด ปกตินะครับตัวนี้แล้วก็ชั้นในจะเป็นละเอียดมากนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับควรทำความสะอาดหรือเอามาล้าง ตอนที่เราใช้งานทุกครั้งก็ดีนะครับ ควรเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่กรองละเอียดนะครับที่เป็นฟองน้ำละเอียดเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยชั้นที่สองตัวนี้นะครับ นี่คือขั้นแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คน้ำมันที่อยู่ในตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันเครื่องที่อยู่ในนี้เขาเรียกว่า ช่วยดักเศษหรือฝุ่นฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ ชั้นหนึ่งที่อยู่ในนี้แต่อันเนี้ยมันยังไม่มีเพราะว่าผมเองยังมันเป็นเครื่องใหม่ยังไม่ได้เติมแต่ผมบอกทริคอย่างนี้ครับเวลาที่เราจะซื้อเครื่องไปแล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง ลงในกรองตัวนี้ก็คือให้เติมนิดเดียวเราดึงขึ้นมานะครับพยายามดึงขึ้นมาอย่าอย่าเอาแบบน้ำมันเนี่ยไปเทแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะหกมันมันจะไม่ถูกต้องควรจะดึงกรองตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บอ่าพอเราดึงขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยในกรณีที่มัน จะต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ สังเกตอย่างนี้ครับ ให้สังเกตจากตัว U ข้างล่างหรือเป็นช่องเล็กๆหรือตัวเนี้ยครับสังเกตไหมที่มันจะมีช่องเล็กๆเนี่ยครับ เราเติมน้ำมันเครื่องแค่ถึงช่องเล็กๆขีดนี้พอขีดแรกของตัวนี้พอเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปเติมเยอะเลยเติมทุกช่องนะครับแต่เติมแค่ขีดตัว U ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ พอหลังจากที่เราเติมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ดันลงไปให้แน่นนะครับประกอบกลับไป ปึ๊บ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคพอเราปิดฝาเรียบร้อยก็นำฝาครอบปิดกลับที่เดิมนะครับปิดเสร็จปุ๊บหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปด้านซ้าย เพื่อให้มันล็อกนะครับมันก็จะแน่นแล้วก็ปิดกลับไป โอเค ในส่วนของตัวน้ำมันน่ะที่อยู่ในกองเปียกเนี่ยควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับน้ำมันตัวนี้นะครับเวลาทิกง่ายๆนะครับทุกครั้งหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับ เราควรเปลี่ยนพร้อมกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันกรองอากาศที่มันอยู่ในกองเปียกตัวนี้เปลี่ยนทิ้งนะครับทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงสามสิ่งนี้พร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกรองแห้งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงทำยังไงนะครับ นี่เลยนะครับกรองแห้งก็จะอยู่ด้านนี้นะครับกรองแห้งแล้วก็หมุนฝาด้านบนออก นะครับพอเราหมุนฝาเสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัวกรองที่อยู่ด้านในเนี่ยขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวกรองที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำนะครับเป็นฟองน้ำชั้นเดียวนะครับตรงนี้สามารถถอดเอาตัวฟองน้ำเนี่ยมาล้างทำความสะอาดหรือถ้ามันไม่ได้เลอะสกปรกอะไรมากเนี่ยลูกค้าก็สามารถเป่าลมจากด้านในนะครับให้เศษฝุ่นมันออกจากข้างนอกเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวกรองแห้งด้านบนนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราใส่คืนกลับไปเนี่ยเราดูด้วยนะครับว่าใส่ให้ถูกนะครับมันจะมีด้านบนก็คือเป็นด้านทึบกับด้านล่างที่เป็นรูเว้ากรองตรงนี้ให้เอาด้านรูเว้าเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เพียงเราใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกพอตรงล็อกเสร็จปุ๊บก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเข้าไป เท่านี้ง่ายๆนะครับ ดูแลขั้นตอนของกรองเพียงเท่านี้เองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็เป็น ปัจจัยส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเป็นในเรื่องของหัวเทียนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหัวเทียนมันอยู่จุดไหนเผื่อลูกค้าสตาร์ทไม่ติดหรือว่าต้องการเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่หัวเทียนจะอยู่ตรงในส่วนของกลางเครื่องเลยนะครับตัวนี้สีดำๆตัวนี้นะครับเป็นฝาคอยครอบหัวเทียน โอเคดึงขึ้น อ่านี่ครับก็จะเห็นหัวเทียนนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหัวเทียนก็สามารถมาเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จหรือดูแลหัวเทียนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ดันตัว ครอบหัวเทียนของตัวนี้เข้าไปให้แน่นโอเคแน่นแล้วเพียงเท่านี้เรียบร้อยนะครับในส่วนของการดูแลหัวเทียนหัวเทียนเนี่ย ตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงเหมือนกันครับแต่ในกรณีที่หนึ่งร้อยชั่วโมงแล้วเนี่ยลูกค้าเองยังสตาร์ทงานติดปกติ ยังใช้ได้ปกติเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับสามารถใช้ได้ต่อไปอีก ขึ้นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนะครับถ้าเครื่องเราเนี่ยไม่ได้มีการใช้งาน นานๆสองเดือนสามเดือนไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยเราควรมาเช็คน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเสียได้ด้วยนะครับ นะถ้ามันเสียมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยสตาร์ทไม่ค่อยติดและก็จะส่งผลต่อการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้งานสองเดือนสามเดือนไม่ค่อยได้ใช้ มาเปลี่ยนผมแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงออกด้วยนะครับก็ ทำการถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับออก เบื้องต้นเราก็หมุนฝาเอากรองตัวนี้ออกนะครับ ตัวกรองเศษผงของน้ำมันเครื่องอของน้ำมันเบนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับพอกรองเอาออกเสร็จแล้วเราก็หาตัวตัวดูดนะครับหรืออะไรก็ได้ที่ที่ลูกค้าเนี่ยสะดวกที่ดูดเพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยในถังเนี่ยออกทิ้งนะครับอ่าพอเราถ่ายออกหมดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยปุ๊บ มันก็ยังมีน้ำมันที่ยังค้างอยู่ในคาร์บูเรเตอร์อีกที่เป็นน้ำมันเก่าตัวนี้นะครับมันก็เสียเช่นกันฉะนั้นเรามาทำการถ่ายน้ำมันที่คาอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ออกด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ นี่เลยนะครับตัวคาร์บูเรเตอร์จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับคาร์บูเรเตอร์จะอยู่จุดนี้ เราก็ต้องมาดูตรงวาล์วตรงนี้นะครับสังเกตไหมนี่คือวาล์วเปิดปิดน้ำมันของตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับทำยังไงก็คือเราก็ทำการกดตัวนี้นะครับเห็นสลักดำๆใช่ไหมมันจะเป็นตัวตัวนี่อยู่ให้เรากดลงไปปุ๊บหลังจากนั้นเราก็กดตัววาล์วตัวนี้เปิดเลยเปิดน้ำมันเครื่องเลยเอ้ยเปิดน้ำมันเชื้อเพลิง ปุ๊บ มันก็จะไหลออกถูกปะพอมันไหลออกเสร็จปุ๊บพอมันหมดแล้วเราก็ ดันกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อที่จะปิดนะครับแต่กรณีนี้คือหมายถึงว่าให้น้ำมันที่มันอยู่ในคาบูหมดแล้วนะครับค่อยปิดอ่าพอมันพอเราหมุนปิดกลับมาเรียบร้อย ก็ เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่เข้าไปนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเราจะใช้เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าหรือเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับอยู่ที่สะดวกเลยนะครับลูกค้าอยากจะเติมแบบไหนตัวน้ำมันในถังตัวนี้เราบรรจุอยู่ที่ สามจุดหก ลิตรนะครับ แล้วก็อย่าลืมพอเราเปลี่ยนถ่ายสามสิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ดูแลกรองอากาศเสร็จเรียบร้อยสี่ขั้นตอนนี้อย่าลืมทำความสะอาดนะครับฉีดล้างเครื่องล้อหรือในส่วนต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปเก็บเพียงสี่ขั้นตอนนี้ง่ายๆก็จะทำให้เครื่องยนต์รถพรวนดิน tazawa rhino Pro เจ็ดแปดศูนย์ ของเราเนี่ยใช้งานไปนานๆห้าปีสิบปีเลยทีเดียวเลยนะครับและในส่วนของการรับประกันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของการรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนของ tazawa ของเราเนี่ยจะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีเต็มนะครับในส่วนนี้หลังจากหนึ่งปีไปแล้วหากลูกค้ามีเกิดการที่จะต้องซื้ออะไหล่เพิ่มหรือมีบางส่วนที่มันเสียเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับลูกค้าสามารถหาซื้อตามตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับที่มีจำหน่ายรถพรวนดิน tazawa ของเราหรือจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรของ tazawa เรานะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ